ก็ดีนะมีไม้มาช่วยพยุง
ใช่ไม้มันช่วยท่านหนักดีลึกขึ้นได้ซะก่อน <laughs> ดูเขาพาดไม้ไว้เก๋ไก๋มาก พาดไว้กับป้าย
มีไม้ออก
ไป บันทึก การเดินทาง สงสัยต้องอีกเครื่องนึงต้องห้อยนะ
แต่หนูทำหนูจะไม่ได้เป็นของหน้าลูกเสือไงหนูก็ของหน้าคนงาน
มันได้คนงานอยู่
ของหน้าคนงานเนี่ยค่ะ แค่3คนนะคะหนู กบแล้วก็
ป้อง
ก็มีอยู่
บอกต้องก็มีติดด้วย
ปกป้องทีม
ไม่เหมือนเลย
มิน
มีแค่3คน หนูไม่ได้ทำแค่คนเดียวค่ะคือแบบว่า จะบอกว่าหนูเป็นหัวหน้าก็ไม่ถูกค่ะเพราะว่าหนูกับผมเนี่ยช่วยกันนะคะ ช่วยกันทำช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันวางแผนนะคะ ช่วยกันคิดหลายอย่างค่ะ ช่วยกันดูว่าใครรับผิดชอบ
<laughs> นี่นะพี่อยู่ข้างหลัง ช่วยยัน หรือจะเอามะเฟืองผูกข้างหลังไปกระเป๋าดี ฮะ เอาไหม ได้ไม่ต้องถืออยู่
หรือเปล่า
ฮะ
มันไอเนี่ยมันหลุดกลัวว่าไอเนี่ยมันจะ
บันทึกเส้นทางว่าเส้นทางมันเป็นยังไง เสียงเหมือนฝนตกเลยเนาะ เสียงไผ่หรือเสียงน้ำ เสียงเหมือนน้ำตกเลย
มีน้ำตกเลยแถวนี้นะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเสียงอ่ะ
แต่เมื่อคราวที่แล้วก็ไม่เห็นได้ยินเสียงเลยนะคะ
เออเสียงเหมือนน้ำตกอ่ะ นึกว่าเสียงรถ เดินเรื่อยๆลูก ไม่ต้องรีบก้าวก้าวสั้นๆก้าวเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดินเรื่อยๆอ่ะ เราเดินเรื่อยๆมันยุงจะได้ไม่นี่ด้วย พอเราหยุดแล้วแมงมันมาเกาะ เวลาขึ้นเนินอย่างเงี้ยโน้มตัวไปข้างหน้า แล้วก็เอาไม้ไอ้ถีบไปข้างหลัง ยันไปข้างหลัง <laughs> จริงเจ ถึงแล้ว ถึงจุดที่พักละซำก๊อก ก๊อกแหลกก๊อกกอกก๊อกกอก กอก กอก กอกซำก๊อกกอก
ต่อไปคือการก่อสร้างอีก 200 เมตรค่ะ
ไปซำกอซาง ซำกอซางอีก200 เมตร
ฉันเป็นอีก 3,250 เมตร
โอ้ยนิดเดียวแล้ว 3,000 กว่าอีกนิดเดียวแล้วเรามาก็แสดงว่าเรามาถึงครึ่งไร่แล้วดิ
ถ้าเกาะหินจำนะ
เดี๋ยวนะถ่ายรูป
ขอไปดู